หักนิ้วแก้เมื่อยอันตรายกว่าที่คิด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับการหักนิ้วนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับกรณีที่หลายๆคนก็อาจจะชอบหักนิ้วแก้เมื่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีอันตรายกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้ได้นะครับ การหักนิ้วแก้เมื่อยนั้นส่งผลเสียต่อร่างกายหรือไม่ หลายคนเนี่ยชอบมีพฤติกรรมหักนิ้ว หรือไม่ก็ดึงข้อนิ้วมือให้เกิดเสียงดังบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าเมื่อยล้าจากการใช้งานนิ้วมือ นะครับ ซึ่งใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน ช่วงเวลาที่ต้องใช้ความคิด หรือช่วงที่รู้สึกเครียด แต่การที่ชอบหักนิ้วบ่อยๆ ก็มักจะส่งผลให้เกิดผลเสียต่างๆ เช่น อาจจะทำให้กระดูกโปนใหญ่กว่าคนปกติ ข้อนิ้วเกิดการอักเสบ แต่ไม่ได้ส่งผลเสียถึงขนาดเป็นนิ้วล็อกได้ ทีนี้ หักนิ้ว บ่อยๆเนี่ย เสียง เสียง การหักนิ้วบ่อยๆนั้นเสี่ยงอันตรายหรือไม่ และเสียงหักนิ้วนั้นเกิดจากสาเหตุใดนะครับ เมื่อเราหักนิ้วนะแล้วมีเสียงเกิดขึ้นเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุใด เสียงดังก๊อกที่เราได้ยินในขณะที่เราหักนิ้วหรือข้อนิ้วมือ ก็เกิดจากการแตกตัวของฟองอากาศจากของเหลวหล่อลื่นที่เรียกว่าน้ำไขข้อนั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำไขข้อนี้จะทำหน้าที่หล่อลื่น ช่วยให้ข้อต่อสามารถงอ เหยียด หรือเคลื่อนไหวได้ไม่ติดขัด เมื่อเราหักนิ้วมือด้วยแรงกด และความเร็วที่มากกว่าปกติ จะทำให้ความดันภายในน้ำไขข้อลดต่ำลง จนทำให้เกิดฟองอากาศในน้ำไขข้อ และแตกออกจนเกิดเป็นเสียงดังก๊อกที่เราได้ยินกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ หักนิ้วบ่อยๆเนี่ยเป็นอันตรายหรือไม่ การหักนิ้วบ่อยๆไม่ได้ส่งผลเสียหรืออันตรายโดยตรงกับข้อนิ้ว แต่จะเพิ่มความเสี่ยง ต่ออาการข้อเสื่อมได้ ในคนที่เป็นโรคข้อเสื่อมอยู่แล้ว การหักนิ้วจะทำให้ตัวข้อเสื่อมเนี่ยมากขึ้น หรือบางคนหักนิ้วแรงเกินไป อาจทำให้ข้อนิ้วอักเสบได้ และนอกจากนี้ยังเพิ่มความหลวมของข้อทำให้เกิดอาการข้อหลวม เพราะว่าการหักนิ้วแต่ละครั้งนั้นมีการถูกยืดของปลอกหุ้มข้อหรือเส้นเอ็นต่างๆนั่นเอง แล้วทำไมถึงชอบหักนิ้ว นะครับ ในบางคนทำไมถึงชอบหักนิ้ว เพราะว่าการหักนิ้วนั้นก่อให้เกิดความสบายและผ่อนคลาย ยิ่งกับคนที่ออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่ามีข้อติด การหักนิ้วก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ส่วนใหญ่เกิดจากนิสัยและความเคยชินนั่นเองนะครับ แล้วหักนิ้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ภายในข้อกระดูกเนี่ยจะมีน้ำใสๆที่มีหน้าที่ช่วยหล่อลื่นข้อต่างๆของกระดูกให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไหลลื่นไม่ฝืดเคือง หรือเกิดการเสียดสีกันระหว่างกระดูก หากไปบิดหรือหักกระดูกนิ้วบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นการเพิ่มช่องว่างระหว่างกระดูกให้เพิ่มมากขึ้น จนส่งผลให้แรงดันอากาศต่ำภายในข้อต่อเพิ่มมากขึ้น และส่งผลให้น้ำที่หล่อลื่นข้อต่ออยู่ไหลออกไปอยู่ในพื้นที่ช่องว่างนั้น ซึ่งเสียงที่ดังกรอบแกรบที่ได้ยินเป็นเสียงที่เกิดจากน้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อไหลออกไปสู่พื้นที่ว่างที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ภายในข้อต่ออย่างรวดเร็ว ไม่ได้เป็นเสียงที่เกิดจากกระดูกหรือกล้ามเนื้อนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ การหักนิ้วนั้นเสี่ยงนิ้วล็อกจริงหรือเปล่า การหักนิ้วบ่อยๆไม่ได้ส่งผลเสียให้เกิดอาการนิ้วล็อกได้ แต่อาจจะทำให้กระดูกโปนใหญ่กว่าคนปกติ เพราะการหักนิ้วบ่อยๆทำให้ตัวข้อนิ้วมือมีการบวมมากกว่าคนที่ไม่หักนิ้ว ซึ่งส่งผลแค่ลักษณะภายนอกเท่านั้น เพราะนิ้วล็อกนั้นเกิดจากปลอกหุ้มเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วอักเสบและหนาขึ้น ทำให้เอ็นที่อยู่ภายในไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ตามปกติ สาเหตุส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมการใช้มือต่อเนื่องเป็นเวลานานเกินไป เช่นการถือหรือแบกของหนักเป็นเวลานาน หรือการใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์มากเกินไปนะครับ นี่คือผลที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราไปหักนิ้วบ่อยๆนั่นเองนะครับ